รีวิวที่พักนะคะแม่ยายน้อยพักอยู่ที่สิริมาเกสต์เฮาส์นะคะ มีทั้งห้องแอร์แล้วก็ห้องพัดลมนะคะแม่น้อยเลือกเป็นห้องพัดลมนะคะ บริเวณนี้หน้าห้องพักนะคะ นี่คือห้องแม่น้อยอยู่นะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นสองเตียงนอนแล้วก็ห้องพัดลมนะคะ ราคา600นะคะ600 บาท ก็โอเค เพราะว่าเขามาอยู่ริมทะเลนะคะบ่จำเป็นสิต้องเอาห้องแอร์นะคะ เพราะว่าลมทะเลอยู่ด้านหน้าเราสะดวกสบายมากเลยนะคะ ซักผ้าตากผ้าได้นะคะ คือบรรยากาศรอบๆ อยู่หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ตรงหัวหินนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นตรงนี้ก็จะกลายตรงเนี้ยก็จะกลายน้ำจะลดสองรอบนะคะเช้าแลงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นตรงนี้ก็สิน้ำลดลงน้ำใสมากค่ะ น้ำใส มาเที่ยวตรงนี้ก็สามารถจัดปาร์ตี้นอนตากแดดได้กินข้าวกินหยังได้สบายๆนะคะ เดี๋ยวน้อยพาไปเบิ่งฝั่งพุ่นนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะลงชายหาดนะคะ เราจะไปด้านหน้านะคะ เดินออกไปด้านหน้านี่ค่ะ เดินไปด้านหน้าเกสต์เฮาส์ของแม่ยายน้อยนะคะ แล้วก็เดินไปตรงนี้ตรงนี้ผ่านหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม แล้วก็โค้งไปก็สิมีทางลงนะคะ เป็นหน้าหาด ตอนนี้คนกำลังเล่นน้ำ เรายังลงเล่นน้ำได้ตลอดค่ะ ตอนกลางคืนก็ตอนเย็นก็ตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวแลงๆเขาสิเห็น ตอนเช้าบ่แม่นยามแลงค่ะ เดี๋ยวยามมื้อเช้านะคะสิเห็นเรือจอดอยู่บริเวณนี้นะคะ เรือหาปลาจะจอดอยู่บริเวณนี้นะคะ ตอนเช้าแล้วก็สายๆ เดี๋ยวเขาก็จะเอาพอน้ำขึ้นก็เอาเรือออกไปหาปลานะคะ ตรงนี้เป็นท่าปลาท่าเรือ แล้วก็ไปตรงนู้นจะเป็นสะพานปลาเดี๋ยวมื้อใดยามมื้อเช้าแม่น้อยสิพาไปเบิ่งนะคะ ตรงสะพานปลาเช้าๆจะพาน้องบีบีย่างไปกินอาหารเช้าฝั่งทางนั้นแล้วไปเบิ่งเขาขึ้นปลากันนะคะ มันจะมีสองรอบสะพานปลานะคะ เขาสิมีรอบเขายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง แต่ว่าโดยมากเราจะเขายามมื้อเช้าน่ะหลายนะคะยามมื้อแลงสิมีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆแม่น้อยพักอยู่ตรงนี้5 มื้อก่อนนะคะ จ่ายเงินไปแล้ว5 วันนะคะ อยากรับลมทะเลวิวสวยๆแล้วก็เลยบ่เอาห้องแอร์นะคะ อยากปรับให้ร่างกายปรับกับสภาพให้ได้นะคะ อยากให้มันอยู่กับธรรมชาติมากที่สุดเนาะค่ะสำหรับน้ำนะคะ ใสเห็นตัวปลาค่ะ เดี๋ยวเย็นๆจะพาเดินดูนะคะ น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะคะนู้นฝั่งนู้นเห็นบ่คะตรงสะพานปลา ตรงพุ่นเขาจะเห็นว่ามันมีถังน้ำเย็นถังน้ำแข็งใส่ปลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สิมีเรือเข้ามานะคะ เรือเทียบ ตอนนี้เรือก็ออกไปข้างนอกนะคะก็มีเรือทหารอยู่ฝั่งนั้นนะคะ เป็นปลาป่าเห็นบ่คะเรือทหาร ตรงนั้นก็จะเป็นประภาคารนะคะ เป็นจุดตรวจน้ำอยู่กลางน้ำ เลยศาลเจ้าแม่ทับทิมไปก็สิเป็น พอลงชายหาดลงไปทางข้างของศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ก็สิเป็นชายทะเล แล้วก็สิมีม้าให้ขี่นะคะ ใครอยากขี่ม้าก็ขี่ได้ แล้วตอนเย็นก็เล่นน้ำตรงนั้นได้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาบีบีไปเบิ่งนะคะ ยามแลงตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามา เป็นช่วงเที่ยงนะคะ ยังร้อนอยู่ บรรยากาศก็โอเคนะคะ เดี๋ยวก็ขอตัวพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนบ่ทันอิ่มปานใด เดี๋ยวจะมานั่งตากลมเย็นๆตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวมาได้นะคะ แม่น้อยพักตรงนี้ 2 ปีที่แล้วกับพ่อใหญ่ก็พักนะคะ จากนั้นถือว่าเป็นการมาพักแบบสบายๆชิลๆอยู่นะคะ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนนิดหน่อยนะจ๊ะ สำหรับสภาพในห้องก็โอเคนะคะ ปูกระเบื้องนะคะ ห้องนอนสองห้อง สองที่นอน แม่กับบีบี ด้านล่างก็เป็นทะเลนะคะ เป็นช่วงต่อของทะเล นอนฟังเสียงคลื่นได้สบายนะคะ ห้องน้ำก็สบายๆ ชิลๆ ชักโครก นี่ค่ะ น้ำอุ่นก็โอเคแล้วนะคะ มีน้ำอุ่นให้อาบ เดี๋ยวแม่น้อยจะขอพักผ่อนนะคะ ได้รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ